ตอนที่เจ็ด ปู้ชื่ออี้ เมื่อกลับถึงห้องปู้ลี่เกอร์จึงไม่ได้ตระหนักถึงสายตาแปลกประหลาดจากผู้อื่นตลอดทาง ตัวเขายังคงจมกับความสุขสมของตนเองอยู่ ปู้ลี่เกอร์คือนายน้อยแห่งคฤหาสน์ขุนนางใต้ เป็นปกติที่จะมีกำลังดีเยี่ยม ตัวเขานั้นอยู่ระดับสัมผัสขั้นที่แปดและอยู่ห่างจากขั้นที่เก้าเพียงแค่หนึ่งก้าวเท่านั้น ทว่าเป็นเพราะอาการบาดเจ็บภายใน ไม่อาจรักษา ดังนั้นจึงเป็นไม่ได้ที่จะก้าวข้ามขั้นที่แปดไป แต่แล้วหลังได้ดื่มโคล่าที่ซื้อจากร้านของลั่วฉวน ไม่เพียงอาการบาดเจ็บจะถูกรักษา แต่พลังวิญญาณในร่างได้กลับคืนสู่ภาวะขีดสุด ดังนั้นความก้าวหน้าทางระดับพลังก็เพิ่มอีกเพียงแค่ก้าวเดียว เราจะก้าวหน้าสู่ระดับสัมผัสวิญญาณขั้นที่เก้าได้แล้ว ดวงตาปู้ลี่เกอร์เผยประกาย เขาตัดสินใจได้แล้ว ตัวเขานั่งหลับตาลงทำสมาธิคลื่นความผันแปรของออร่าเริ่มปรากฏจากกาย ไม่นานหลังจากนั้นราวกับเสียงปริแตกดังขึ้น ร่างกายปู้ลี่เกอร์จึงสะท้าน ดวงตาค่อยลืมขึ้น มันราวกับฉายออกซึ่งแสงสว่างวูบ ขณะเดียวกันนี้ลมหายใจของเขาจึงเริ่มมั่นคง ฝ่ามือเหยียดออก พลังวิญญาณจึงไหลเวียนออกมา รับรู้ถึงพลังวิญญาณภายในร่างที่เพิ่มขึ้นหลายเท่า ปู้ลี่เกอร์ต้องสะท้านไปครู่หนึ่ง ไม่ช้าเขาจึงเผยรอยยิ้มและหัวเราะออกมา ฮ่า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  นายน้อยผู้นี้ถึงกับก้าวหน้าสู่ขอบเขตโชคชะตาได้ เพราะสภาพที่ดีพร้อมปู้ลี่เกอร์จึงสามารถผ่านขอบเขตสัมผัสวิญญาณระดับที่เก้ามุ่งตรงเข้าสู่ขอบเขตโชคชะตาได้โดยตรง ปู้ลี่เกอร์ นี่เจ้ามาทำบ้าอะไรที่นี่ ความสุขคงอยู่ไม่นานนัก ประตูที่เปิดอยู่พลันต้องเปิดออก เสียงหนึ่งได้ดังขึ้น อีกฝ่ายเป็นสตรีเรือนร่างงดงาม เดินเข้ามาในห้อง สตรีผู้นี้สวมใส่ชุดสีขาวเรียบง่าย ดวงตาสุกสว่าง พร้อมทั้งเผยฟันขาว เส้นผมยาว ดำคล้ำ มันสะท้อนซึ่งประกายเป็นครั้งคราว นางคือโฉมงามที่น่ารับชมผู้หนึ่ง พี่หญิง ท่านอยู่ที่นี่เอง พบเห็นผู้มาเยือน ปู้ลี่เกอร์จึงเผยรอยยิ้ม รับชมน้องชายตนเอง ปู้ลี่เกอร์จึงเผยดวงตาที่อดกลั้น วันนี้เจ้าไปยังนครจิ้วเหยามาใช่หรือไม่ พบเจอทางรักษาแล้วหรือ ปู้จื้ออี้กล่าวถามด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย การเตร็ดเตร่ไปทั่วนครจิ้วเหยาเพื่อค้นหาทางรักษานั้นถือเป็นเรื่องที่ปู้ลี่เกอร์ทำเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเช่นทุกครั้ง ปู้ลี่เกอร์พยักหน้ารับ ข้าได้พบแล้ว ข้าพบเจอวิธีรักษาแล้ว อย่าได้ห่วงลี่เกอร์ไป อาการบาดเจ็บไม่ช้าก็หายดี ปู้ชื่ออี้ที่ตอนแรกคิดกล่าวปลอบ แต่แล้วยามนี้ถึงกับได้คำตอบเกินคาดว่ารักษาหายแล้ว สายตานั้นจับจ้องปู้ลี่เกอร์ไม่วางตา ว่าอะไรนะ นี่เจ้าหาทางรักษาได้แล้วหรือ ถูกแล้ว ปู้ลี่เกอร์หัวเราะลับ จากนั้นจึงรวบรวมพลังวิญญาณไว้ที่มือ บอลแสงพลังวิญญาณจึงปรากฏจนมองเห็นได้ด้วยดวงตาเปล่า มันเผยแสงสุกสกาวเล็กน้อยออกมา ออร่าที่สัมผัสได้จากร่างกายนั้น มันคือเอกลักษณ์ของขอบเขตโชคชะตา ออร่าสู่นอกร่างกาย นี่เจ้าถึงกับก้าวหน้าถึงขอบเขตโชคชะตาแล้วหรือ ความประหลาดใจยามนี้ฉายชัดผ่านใบหน้าที่งดงามของปู้ชื่ออี้ ไม่กี่เดือนก่อน เพราะบาดเจ็บแผลทมิฬที่มือสังหารฝากเอาไว้ ระดับการฝึกฝนของปู้ลี่เกอร์จึงไม่อาจคืบหน้า เพราะสาเหตุนี้ขุนนางใต้จึงได้ค้นหายาวิเศษมากมายเท่าที่จะสามารถหาได้ แต่ทว่าไม่มียาใดที่จะช่วยรักษาบาดแผลนี้ได้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วจึงได้แต่จำยอมรับ ลี่เกอร์คงไม่ใช่เจ้าทำลายรากฐานการฝึกฝนตนเองเพราะไม่อาจคืบหน้า จากนั้นจึงใช้วิธีการลัดอะไรบางอย่างเพื่อก้าวหน้ารวดเร็วเพียงนี้กระมัง ใบหน้าปู้ลี่เกอร์เผยความเย็นเยียบ นางกล่าวออกมาด้วยสีหน้าลุ่มลึกขณะที่ครุ่นคิด พี่หญิง ข้าหรือจะเป็นคนไร้เหตุผลเช่นนั้น ปู้ลี่เกอร์ไม่ทราบว่าควรกล่าวอะไร ขณะนี้จึงสลายกลุ่มก้อนพลังวิญญาณ ปู้ชื่ออี้พยักหน้าว่านางคิดเช่นนั้น ปู้ลี่เกอร์ถึงกับพูดกล่าวออกมา พี่หญิง ท่านเป็นพี่ข้านะ คิดอย่างนั้นได้ยังไง ปู้ลี่เกอร์แทบคลุ้มคลั่งต่อความคิดของนาง ตอนที่แปด เจ้าของร้านพยายามเข้า อย่าได้เก็บงำ เร่งรีบบอกมาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น รับชมท่าทีของปู้ลี่เกอร์ ปู้ชื่ออี้อดไม่ได้ที่จะยิ้มบาง และกล่าวคำเบา เพราะน้องชายของนางหายจากบาดแผลทมิฬ ปู้ชื่ออี้จึงอารมณ์ดีไม่ใช่น้อย จากนั้นปู้ลี่เกอร์จึงบอกเล่าเรื่องซื้อโคลาจากร้านของลั่วฉวน เจ้าหมายความถึงที่รักษาบาดแผลทมิฬได้ และยังก้าวหน้าสู่ขอบเขตโชคชะตาได้ ทั้งหมดนี้ก็เพราะโคลาขวดหนึ่งอย่างนั้นหรือ ปู้ชื่ออี้เลิกคิ้วงดงามขึ้นเล็กน้อย ริมฝีปากเผยยิ้มออกมา ทว่าปู้ลี่เกอร์ไม่ทันได้ตระหนักถึงบรรยากาศที่แปรเปลี่ยน เขาพยักหน้ารับ พร้อมดวงตาเผยความตื่นเต้นยินดี เพียงสิบผลึกวิญญาณ โคล่าหนึ่งขวดนั้นขายเพียงแค่สิบผลึกวิญญาณเท่านั้น มันทำให้ข้าสงสัยด้วยซ้ำว่าเจ้าของร้านจะขาดทุนหรือไม่ โห เช่นนั้นทำไมไม่ซื้อมาให้มากกว่านี้ หากไม่มีกฎของร้านที่ให้หนึ่งคนซื้อได้เพียงแค่หนึ่งขวดต่อวัน เช่นนั้นข้าก็คงกวาดมาทั้งหมดร้านแล้ว ปู้ลี่เกอร์กล่าวออกมาด้วยความไม่ยินดี เป็นเช่นนี้ ระหว่างพูดกล่าว นิ้วเรียวของปู้ชื่ออี้จึงคว้าจับที่ใบหน้าและหูของปู้ลี่เกอร์ จากนั้นมือจึงบิดมันเล็กน้อย ก่อนจะแค้นเสียงกล่าวคำ เจ้ากล้าหลอกพี่คนนี้หรือ สิบผลึกวิญญาณ ซื้อหาโคล่าหนึ่งขวดที่ให้สรรพคุณวิเศษเพียงนั้น นั่นมันดีเสียยิ่งกว่ายาวิเศษในคฤหาสน์แห่งนี้ด้วยซ้ำ ด้วยหูที่เจ็บปวด ปู้ลี่เกอร์จึงได้แต่ร้องออกมาทั้งน้ำตา ความจริงก็กล่าวไปแล้ว ไฉนจึงไม่เชื่อ พี่หญิงไฉนข้าต้องโกหก ที่กล่าวล้วนเป็นเรื่องจริง พบเห็นพลังที่มือของปู้ชื่ออี้ยิ่งมายิ่งรุนแรง ปู้ลี่เกอร์จึงยิ่งร้องดัง ยังคิดกล้าพูดปดกับข้าหรือ เป็นเรื่องจริง ขอสาบานต่อฟ้าดินเลยก็ได้ ปู้ลี่เกอร์ถึงกับกล้าสาบานต่อฟ้าดินแล้ว ในเมื่อกล่าวเพียงนี้ข้าก็จะเชื่อไปก่อน ปู้ชื่ออี้ปล่อยมือจากใบหูปู้ลี่เกอร์ ปู้ลี่เกอร์จึงถูไถใบหูของตัวเองด้วยความอับจน พรุ่งนี้พาข้าไปยังร้านแห่งนั้น เจ้าของร้านผู้ลึกลับนั้นน่าสนใจนัก ปู้ชื่ออี้หรี่ดวงตาพลางกล่าว เช้าตรู่วันถัดมา ลั่วฉวนวันนี้เปิดร้านแต่เช้า ก่อนจะไปนอนเอกเขนกที่เก้าอี้หินรับแสงตะวันอันอบอุ่นที่สาดส่อง ทั้งนี้เขายังพูดคุยกับระบบไปเรื่อยๆภายในใจ ระบบขอฉันพูดอะไรหน่อย ภารกิจที่ให้มามันไม่สมเหตุสมผลเกินไป ขายโคล่าหนึ่งร้อยขวด กับขายทั้งเครื่องเทศหนึ่งร้อยแท่งภายในหนึ่งเดือน นี่คิดถึงความจริงบ้างหรือไม่ว่าร้านนี้จะมีผู้คนเข้ามาน้อยเพียงใด เจ้าของร้านต้องพยายามแล้ว ระบบไม่มีระบบช่วยเหลืออะไรเลยหรือ อย่างเช่นโฆษณาร้านอะไรทำนองนี้ เจ้าของร้านต้องพยายามแล้ว ระบบนี่แกพูดอย่างอื่นไม่เป็นหรือยังไง ครั้งนี้ระบบเงียบรับ ลั่วฉวนจึงได้แต่เงียบตาม เถ้าแก่พวกเราแวะมาอีกแล้ว สายตาจึงหันมองทางเข้าร้าน ใบหน้าปู้ลี่เกอร์ปรากฏแก่สายตาลั่วฉวน ข้างกายเป็นสตรีที่มีดวงตาสุกสกาวพร้อมเผยฟันขาวยิ้มแย้ม เส้นผมสีดำของนางประหนึ่งสายน้ำราบเรียบสีดำตกลงมา นางราวกับเซียนในแดนดิน ปู้ชื่ออี้ขมวดคิ้วขณะมองที่หน้าร้านลั่วฉวน ร้านเปิดในตรอกไกลห่าง ป้ายร้านมีอักษรเขียนไว้เพียงร้านต้นตำรับ นอกจากนี้ไม่ว่ารับชมอย่างไรเจ้าของร้านก็หาได้น่าเชื่อถือไม่ ปู้ชื่ออี้จับจ้องลั่วฉวน จากนั้นจึงตั้งข้อสงสัยว่าที่ปู้ลี่เกอร์พูดกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เป็นเถ้าแก่ร้านนี้หรือ ปู้ชื่ออี้เผยเสียงกังวานประหนึ่งระฆังเงิน ลั่วฉวนเพียงพยักหน้ารับ ถูกต้องแล้ว ตอนที่เก้า รับแท่งเครื่องเทศเพิ่มหรือไม่ ปู้ชื่ออี้หยุดพูดกล่าว จากนั้นจึงเดินวนไปรอบร้าน ปู้ลี่เกอร์จึงเร่งรีบเดินตามติด ซึ่งก็เป็นดังที่ลั่วฉวนคาดการไว้ หลังพบเห็นการตกแต่งภายในร้าน ปู้ชื่ออี้จึงเป็นเฉกเช่นเดียวกับปู้ลี่เกอร์ก่อนหน้านี้ ร่องรอยความประหลาดใจฉายชุดผ่านดวงตาที่งดงามคู่นั้น เครื่องเทศอันบริสุทธิ์กลับวางไว้บนชั้นเช่นนี้ ร้านเล็กจ้อยแห่งนี้ไม่ธรรมดา ของทุกอย่างบนชั้นสามารถหยิบได้ด้วยตนเอง ลั่วฉวนหาวพลางชี้สิ่งของภายในร้าน จากนั้นจึงคล้ายคิดอะไรขึ้นได้ เขากล่าวเสริม ว่าไปแล้วร้านของเราเพิ่งมีแท่งเครื่องเทศมาใหม่ สนใจลองรับชมดูได้ แท่งเครื่องเทศ ปู้ลี่เกอร์เผยอาการสนใจ ดวงตานั้นกล่าวมองทั้งร้าน ไม่ช้าจึงเห็นกล่องใส่บรรจุภัณฑ์สีแดงจำนวนมาก พี่หญิงทางนั้นไปรับชม ปู้ลี่เกอร์ไม่ปิดซ่อนความตื่นเต้นยินดี ฝีเท้าเร่งรีบก้าวเดินนำ ปู้จื้ออี้ โคล่ายังให้ผลลัพธ์ชวนสะพรึง อย่างนั้นแท่งเครื่องเทศที่เพิ่งมาใหม่จะเป็นเช่นไร เพราะช่วยไม่ได้ที่ปู้ลี่เกอร์ลากไป ดังนั้นปู้ชื่ออี้จึงเผยสีหน้าเรียบเฉย เดินตามไปยังกล่องบรรจุภัณฑ์สีแดง แท่งเครื่องเทศเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยเพิ่มพลังงานในร่างกายระดับหนึ่ง ในระยะเวลาชั่วครู่ สะสมรวมได้ห้าครั้ง ไม่อาจใช้งานจนพลังเกินขอบเขตได้ ระยะเวลาหนึ่งนาที มูลค่าหนึ่งร้อยผลึกวิญญาณ ริมฝีปากแดงของปู้ชื่ออี้เปิดกว้างยามได้อ่านสรรพคุณของแท่งเครื่องเทศ คนทั้งสองต่างมองหน้ากันเองและเงียบไป กระนั้นก็ได้เห็นว่าดวงตานั้นเผยออกซึ่งความตื่นตะลึง ปู้ชื่ออี้ดึงสติกลับคืนอย่างรวดเร็ว นางคว้าห่อแท่งเครื่องเทศขึ้นมาถามต่อลั่วฉวน เถ้าแก่ ไม่ทราบว่าผลลัพธ์ของแท่งเครื่องเทศนี้เป็นดังคำกล่าวอ้างหรือไม่ มันทำข้าสงสัยว่ามีผลข้างเคียงใดหรือไม่ ตามที่ปู้ชื่ออี้ได้อ่านมา แท่งเครื่องเทศสามารถเพิ่มพลังให้แก่คนในชั่วระยะเวลาหนึ่ง เช่นนั้นมันสมควรต้องมีผลข้างเคียงร้ายแรง ด้วยเหนือความคาดคิดของผู้ใด ลั่วฉวนส่ายศีรษะก่อนจะเผยคำตอบ ผลลัพธ์เป็นดังคำอธิบาย หากไม่เป็นตามนั้นเชิญพังร้านได้เลย ส่วนผลข้างเคียงนั้นไม่มี ไม่มี เป็นที่ทราบกันว่าโดยปกติแล้วหากสามารถทำให้ศักยภาพของผู้คนเพิ่มขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดยาหรือวิธีการรับอันใด เช่นนั้นย่อมต้องมีผลข้างเคียงบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่แล้วขณะนี้เจ้าของร้านเล็กจ้อยได้กล่าว ว่าแท่งเครื่องเทศนี้ไร้ซึ่งผลข้างเคียง ไม่ว่าผู้ใดก็ต้องให้ความสนใจจนเกิดความสงสัยขึ้นมา ลี่เกอร์ เจ้านำผลึกวิญญาณมาด้วยเท่าไหร่ ปู้ชื่ออี้หันกลับมากล่าวถาม ปู้ลี่เกอร์ถอยเท้าจากนั้นจึงตอบคำกล่าว ข้าพกมาหนึ่งร้อยผลึกวิญญาณ ทำได้ดี ปู้ชื่ออี้พยักหน้ารับก่อนเผยรอยยิ้มปรากฏ จากนั้นด้วยมือโบกเล็กน้อย แหวนสีขาวเงินจึงปรากฏในฝ่ามือของนาง ปู้ลี่เกอร์มองอยู่ชั่วครู่ จากนั้นจึงเร่งรีบรับชมฝ่ามือตนเอง น้ำเสียงดังอยากร้องไห้ ทว่าไร้น้ำตา พี่หญิง นั่นแหวนมิติข้า แหวนมิติคือสิ่งหายากในทวีปเทียนหลัน ภายในของมันคือมิติใช้เก็บสิ่งของ พื้นที่ของมันกว้างใหญ่เกินกว่าขนาดภายนอกจะอธิบายได้ แน่นอนว่าราคาย่อมสูงล้ำเช่นกัน เท่าที่ลั่วฉวนทราบมูลค่าของแหวนมิติที่กว้างสักหนึ่งลูกบาศก์เมตร มูลค่าอย่างน้อยก็หลายพันผลึกวิญญาณ แต่หากมันมีขาย เช่นนั้นมูลค่าก็แทบไม่อาจจะประเมินได้ จากที่ได้เห็นสถานะของปู้ลี่เกอร์และปู้ชื่ออี้อย่างไรก็ไม่ธรรมดา กระนั้นลั่วฉวนเพียงสงสัยเล็กน้อย เขาไม่คิดนำสถานะของตนทั้งสองมาใส่ใจ หนึ่งร้อยผลึกวิญญาณใช้ซื้อขวดโคล่ากับแท่งเครื่องเทศนั้น หลังจากปู้ชื่ออี้หยิบห่อแท่งเครื่องเทศและขวดโคล่าออกจากชั้น นางก็ก้าวเดินไปทางลั่วฉวนและกล่าว ขณะเดียวกันนี้ยังนำผลึกวิญญาณกองหนึ่งออกมาจากแหวนมิติ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ จากนั้นจึงเก็บผลึกวิญญาณที่ได้รับมา พี่หญิงท่านคิดทดสอบเลยหรือไม่
ครับก็จบแล้วนะครับผมกับเถ้าแก่ขั้นเทพนะครับผมมัน อ่าคำอ่านมันแบบอ่านยากนะมันเป็นภาษาเหมือนภาษาสมัยก่อนอะไรแบบนี้ก็เลยแบบ อ่าอ่านยากนิดนึงครับผมก็เลยตะกุกตะกักผมยังไม่ชินครับเดี๋ยวผมชินเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนแบบไหลลื่นมากกว่านี้นะครับต้องขอโทษจริงๆครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกับคลิป Super God ยีนคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ